ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาบ้านแม่คำนะคะได้ยินแม่คำฝันว่ามีคนบอกให้ไปซื้อเลขนะคะ เพิ่นฝันสองคืนบ่คือกันเด้อค่ะเด้อฝันคืนแรกเป็นปริศนานะคะ ฝันคืนที่สองมีคนบอกให้ไปซื้อเลขเป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดเขาไปฟังน้ำกันเลยค่ะ คนกำลังขูดมะคุ้ง
คันบ่ได้ก็กินข้าวสวยแล้วก็ไปไปไปมันหน่อยหน่อย นนทิยามาล่วงหน้ามาก่อนนะครับ
อ๋อมะคุ้งเฮิม
เฮิม
เป็นตะตำแซ่บเนาะ ลุงเจ้าคือได้ขากล่องอันนี้ ใหญ่แท้
ยังว่ามันลืมตัวนั้นเนาะ ถามเลยนะ
เอาลุงก็มาถามนี่ว่าหนูเจ็บคอ <laughs> แม่คำฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันเลยจ้ะฝันล่างหัวเลขแล้ว
อ๋อฝันแต่ต้องงวดเห็นบ่ค่ะ
ล่างหัวเลขเลยบ่
จ้ะฝันต่อหวดพ่อเลขออกปั๊บกับฝันปั๊บโลด
อืม
ฝันเป็นโตบ่แม่หรือเป็นปริศนา
ฝันเป็นปัญหาคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ ให้เพิ่นตีเอาบ่แม่
อย่าให้เพิ่นตีเอาแม่ตีให้ก็ได้
ฝันว่าจังไดแม่เว้าให้ฟังนำแหน่
โอ้ยฝันว่าอัน บ้านเขาเจ้าคือจัง เอาบุญเอาหยังล่ะแม่ผัดไปเบิ่งหนังโอ้ย ว่าไงกำนายข่อยคืออยากไปเบิ่งหนังแถวว่าสั้นไทบ้านนี่ก็ไปเบิ่งหนังคือกัน บ้านนี้อัน เขาเจ้าเลยว่า ไปกับไปว่าสั้นชวนกันไปเบิ่งหนัง เป็นบุญบ้านนั่นล่ะ บ้านทางเขามาล่ะบ้านอันนนศิลา
จ้า
ผลไหมสิจ้างคนไปเกี่ยวเขา
อืม
เจ้าของหน้าคนเลยว่าโอ้ยข่อยคั่นกะทิอยู่ย่ายว่าสั่นสิเฮ็ดของหวานสู่คนงานกินพะนะว่า บ้านนี้อันคนงานก็บ่ทันอันนั่นดอกบ่ทันเห็นมาเตรียมหยังอยู่คั่นกะทิอยู่ อันเจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะย่ายของหวานว่าสั่นก็เลยถามเจ้าของเถียงหน้าเพิ่น ก็เลยว่า อัน ข่อยสิเฮ็ดอันของหวานสิเฮ็ดอันหมักแตงไทยนี่ล่ะพะนะ อันหมักแตงอยู่เทิงเถียงก็บ่มีดอกบาดนี้ อันไปเสี่ยงไว้ในน้ำผุนแม่หมักแตงแม่แตงอันหน่วยนั่นแม่
โอ้ปักแตงเสี่ยงไว้ในน้ำบ่ครับ
หน่วยใหญ่ซ้ำหมักแตงโมพุ่นล่ะไปเสี่ยงไว้ในน้ำน้ำก็ใสใสน้ำสาเขาเจ้านั่น
อืม
อันเลี้ยวไปเอ้า หมักแตงหยังคือไปอยู่ในน้ำบัดนี้แตงอันแตงจริงแตงไทยนี่ล่ะ
ครับ
อันหน่วยซ้ำหมักแตงโม เอา
หน่วยบ่ใหญ่ติ
หน่วยบักง่าย ก็เลยว่าโอ้ยคือคักคือแน่นอนว่าฉันว่าจังได๋จะ <laughs> เสียดของหวานบัดกันก็ตีไว้แล้วบัดนี้สิไปเอาอันหมึกแตงอยู่ในน้ำแหม ก็เลยว่าก็ฝันซ้ำนี่ล่ะบ่ฝันหลายดอกฝันซ้ำนี่ล่ะ ยังว่า
เดี๋ยวปักแตงอยู่ในน้ำ
เอาหมึกแตงจริงอยู่ในน้ำ น้ำก็ใสใสเลี้ยวไปก็เห็น
ตีว่าจังไดบัดนี้แม่
แสดงว่าฟันเป็นปริศนาตัวเนี้ยเนาะนะครับ
แม่ก็ตี01แล้ว
ตี01
จ้ะหมึกแตงก็0เนาะน้ำก็1แม่ก็ตีได้ซ้ำนั่นมันตีไปอีกบ่ได้ตีซ้ำนี่ล่ะ
อยู่ในหนองสาแม่นบ่
จ้ะเป็นสาน้ำใสใสเลี้ยวเห็นหอนหน่วยหมึกแตง
ตีเป็น01บ่
จ้ะตี01
เปลี่ยน ความฝันให้ซุ้มมันFC เพิ่นที่เพิ่นตามอยู่นะครับเนี่ยผมก็ตีน้ำนี่เพิ่นสิตีน้ำเป็นสองคันน้ำห้วยน้ำหนองน้ำหนองสาจังซี่ นะครับ ซีนี่ก็ แทนแม่คำน้ำก็ได้ แต่ว่าน้องสานี่น้องสามันสิมีซีแก่ก็ตีเป็นซีได้นะครับ
แต่ว่า ก็ฝันอยู่สองคืนล่ะ คืนอัน
ฝันสองคืน
คืนที่สองก็มาฝัน ว่า จะว่าไปยังหันไปกับพ่อคือเก่าหั่นล่ะไปน้ำกัน
อืม
ไปน้ำกัน
402 กับ01
บ้านนี้ แต่ว่าคือจังเป็น เมืองนรกคือจังเป็นเมืองนรกนี่ล่ะ
เสียงไหนเนาะบัดนี้คือพาไปไกลเนาะบัดนี้
บัดนี้อัน เอ้า คือมาอัน คือบ่เป็นอันนั่นจังสี่คือมาจังสี่ได้ว่าซั่นก็เลยว่าเอ้า คือจังเมืองนรกนี่ก็เลยวาจังซี่ เอ้าแต่ว่าอัน ไปกับอันพ่อก็บ่ปากดอกแต่ว่าหันนำกลแม่ไปไปใส่ก็นำกลกันไป บัดนี้เอ้า คือบ่ปากบ่เว้าจักความก็บ่เว้าว่าซั่น บัดนี้ นก แต่ว่าหนามันเป็นนกเข้าอยู่แต่ว่าตัวทอไก่นี่ล่ะ นก
โอ้แต่ว่าตัวใหญ่
แต่ว่าตัวใหญ่แต่ว่าหันหนาคือจังหนานกเข้านี่โอ้ยก็จะมากุยแท้แม่ก็เลยวางสิคือมาลัดหนาลัดหลังแท้นกตัวนี้ก็ได้ว่าซั่นสิไปไสก็ลัดสิไปไสก็ลัด ลัดแม่นั่นสิไปทางใดมันบ่ให้อันไปไสเลยมันสิลัดไว้คันสิไปทางหนึ่งก็ลัดน้ำลัด
อืม อื
เอาอยากลัดก็ลัดไปก็เลยวางสิบ่ไปไสดอกบัดนี้สิอยู่นี่ละก็เลยวางสิบ่ไป
ม
บัดนี้เลยเศร้าลัดบัดนี้ มีผู้หญิงก็หลายคนอยู่ดอกแต่ว่าก็ แต่งตัวคือคนบ้านเฮานี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยว่า อันมีไงนึงกับหลานก็เลย จักว่ามาแต่ใส่หันเป็นเฮี้ยนคนเดบัดนี้เลี้ยวไปก็เป็นเฮี้ยนเป็นบ้านคน บัดนี้ก็เลยว่า อันได้บอกหลานเนาะ ว่าอีนางว่าซั่นมึงบ่ไปซื้อเลขติว่าซั่นแม่ใหญ่ฝันว่าซั่น อันผู้แม่ใหญ่บอกหลานนั่น
ครับ
โอ้ยข่อยย่านคนซื้อน้ำข่อยย้ายข่อยบ่ซื้อดอกว่าซั่นข่อยบ่ทันได้ซื้อดอกว่าซั่นคนสิรู้จักน้ำหลายว่าซั่น แม่ใหญ่นั่น เราเลยฝันได้เลข3ตัว บัดนี้อีกผู้หญิงหนึ่งอัน3คนอันอยู่ตารางอันผู้หญิงได้ว่า ยายว่าซั่น อัน เจ้าบ่ซื้อเลขนำเขาติว่าซั่นก็เลยถามแม่ว่าซั่น
อืม
อันเสียซื้อตัวใดบ่มีตัวซื้อเนาะก็เลยวาจั่งสิบ่มีตัวซื้อ ก็เลยว่า เลขน้ำยายนั่นแม่ว่าซั่นนั่น น้ำแม่ใหญ่กับหลานนั่นแม่ว่าซั่น อันญาติแม่หูจักอีนางนั่นญาติแม่หูจัก
หลานผู้หญิงผู้ชายครับ
หลานผู้หญิงหลานเล่าหลานผู้หญิง
หลานผู้หญิงเนาะ ครับ
ญาติแม่อันโอ้ยแม่นหูจักก็บ่ซื้อน้ำเด้อคันบ่มักแม่ก็เลยวาจั่งสิบ่ซื้อแม่นบอกจังไดก็บ่ซื้อเด้อคันบ่มักก็เลยวาจั่งสิ
ครับ
อันผู้หญิงอันสามคนก็เลยว่า ยายอัน ตัวใดบ่หูจักตัวซื้อเนาะ น้ำยายนั่นเด้ว่าซั่นเจ้าฟ้าวไปหาซื้อเด้อว่าซั่น ฟ้าวไปหาซื้อซื้อตัวใดล่ะบ่หูจักเด้ล่ะก็เลยวาจั่งสิไว้139แม่ว่าซั่นก็ไปหาซื้อตัวว่าซั่นมันสิอันนั่นก่อนเด้มันสิเต็มก่อนเด้อฟ้าวไปหาซื้อเด้อบอกแม่ไปซื้อแม่
139ที่ครับ
139จังว่าคือแม่นเบิ่งคลิปโนนทิยาเอาไปฝันบ่
อืม
<laughs> จังว่าแม่ว่า
139
139มันคลิปใดฮะ
139บ่
ของยายอันนั่นแม่เอ้า
อันนั้น
ก็บ่แม่นบ่ได้คิดบ่ได้หยังนำเลขเด้
ย้ายในความฝันนั้นบอกเพิ่นบอกครับ
ไล่แม่ไปหาซื้อเลข
อ๋อของแม่ใหญ่มานคุณยายฝันแม่น
อืม
จ้ะ
139
ฝัน
ก็เลยหุ่มเมีย
อันที่สองนี่ได้คนบอกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
คนบอก
139
ไล่แม่ไปหาซื้อเนาะ
139นะครับมีฝันอยู่สองเทือเนาะครับเนาะ
จ้ะจะได้ซ้ำนี่ล่ะ
มันก็ตัวบ่ทอ
มีฝันอยู่สองเทือ
ตัวบ่ทอกัน
เอาตัวน้อยตัวใหญ่ก็เป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าคือเก้าน่ะ นะครับ
139เพิ่นก็เขียนบ่ชัดเด้ตุ้งก็ได้ อ้าวหนูเขียนให้โตชัดๆกันนะ
เขียนตัวชัดๆมาเขียนตัวชัดๆมา เดี๋ยวสิซ่องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ประกาศ
คนบอก139เด้อพี่น้องเด้อแม่คำฝันสองรอบนะคะรอบแรกฝันว่า จะเอาแตงไทยอยู่ในน้ำเพิ่นตีเป็น01นะคะแล้วก็เลข402ลุงเฮงเป็นผู้ตีให้ แล้วฝันคืนที่สองฝันว่ามีคนมาบอกให้ไปซื้อเลข139หางเดียวนะคะ ชัดเจนไปรุ่ง นะคะ ฝันสองคืนบ่คือกันนะคะ
ฝันนี่ฝันเป็นปริศนาเป็นตีความฝันเด้อพี่น้องเด้อในคืนแรกนะครับแต่ว่าคืนที่สองนี่เพิ่นบอกว่า139นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเป็น139
139ให้ไปซื้อเลข139หางเดียว แม่ค่ำเคยมีคนบอกให้ไปซื้อเคยมีฝันแบบนี้จักเทียบ่
บ่แม่บ่เคยฝันจักเทื่อ
ฝันว่ามีคนให้บอกให้ไปซื้อเลขนี่เนาะ
จ้ะไล่ไปซื้อ
ฝันแบบนี้ครั้งแรก
จ้ะ
ว่าคนให้ไปซื้อเลข139
บ่เคยฝันเลย บ่เคยฝันได้เลขสามตัวจักเทื่อ
139 ตัวเดียวหางเดียว
อ๋อครับ
ปากกานั่นบ่ค่อยออกแล้วเอาไม่กี่สีแดงเขียนได้พี่น้องให้สิออก3ตัวซะบ่
แดงจึงครึ่งนะครับหางเดียวแดงจึงครึ่งนะครับเนี่ย
คือเบิ่งหาเทื่อแม่นพี่น้อง
ปวดแขนแล้วนี่แหละค่ะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะกับความฝันแม่ค่ำในงวดวันที่1
นะครับ
มิถุนายน 2565นะคะเลข3ตัว139นะคะ แล้วก็ฝันแรกแม่ค่ำก็ตีเป็น01แต่ว่า402ลุงเฮงตีให้นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อสุขๆมันๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ให้พี่น้องโซกๆกันมาด้วยครับผมสวัสดีครับ ว่าสิเว้าไปหลายๆว่าสิแงกลงหาบกฮงว่าสิ